วาง
เขียนมาฝั่งนี้
เออเดี๋ยว
เอาความกูก่อน
จับเสาจับอะไรกันเลย
นี่การเขียนใกล้สุด
โดดโดดโยมโยมเลย เฮ้ยอย่าเดี๋ยวนี้รุด
มันไม่มีตัวจะไม่ได้
มึงก็โยมไอ้นี่มาโยมที่โบ๊ะอ่ะเอาไหมเอาไหม
จะถึงพื้นแล้วดิ
โอเค
โอ้มันค่ำขนาดนี้มันแข็งปุ๊บ
เอา งอไปกล้อง
ไหนงอตรงไหน
งอ
เอองออ่ะต้องขำอีกทีหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวดัดก็ งออ่ะ ไม่งออ่ะเออ นี่ได้ลูกความแข็งแรงแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปแก้ความแข็งแรงนิดนึง